สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า วันนี้ก็มาพ้อมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มาดามก็สิมีสาระแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้มีสาระนะคะ คลิปนี้มาดามจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับกล้วย บางคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะว่าการที่ปลูกกล้วยเนี่ยเฮ็ดจั่งใดจึงสิมันหวีใหญ่ดก คือจั่งมาดามปลูกกล้วยไข่น่ะเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยไข่น่ะหน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องค่ะ หน่วยใหญ่มากแล้วก็หวานมากนะคะ บัดนี้คลิปนี้มาดามสิมาให้ความรู้กับกล้วยหอมเตี้ยเนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมเตี้ยต้นนี้นะคะ กล้วยหอมเตี้ยต้นนี้มันเพิ่งสิออกปลีมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ คลิปนี้มีสาระนะคะ มีความมีสาระ แล้วก็มาดามสิมาให้ความรู้เนาะค่ะเนาะ ตามที่มาดามทำการเกษตรมาหลายๆปีอยู่ประเทศมาเลเซีย การปลูกผักหลายๆอย่าง ปลูกบักเขือ บักถั่ว บักฮุ่ง บักอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นสไตล์ของมาดาม ก็มาดามมีความรู้เท่าใด มาดามก็เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ อันนี้กล้วยหอมเตี้ยพี่น้องค่ะ มาดามปลูกประมาณ 5 เดือน ถ้าบ่ 4 เดือนก็ 5 เดือนเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามก็จำบ่ได้ มันก็ออกหน่วยมาให้ได้กินแล้วเนาะพี่น้องค่ะ บัดนี้หั่น มาดามก็เลยสิมาบอกวิธีว่าเฮ็ดจั่งใดมันจึงสิหน่วยใหญ่สมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ วิธีก็คือเนี่ยพี่น้องคะ เบิ่งใบมันเด้อค่ะพี่น้องคะ ดูใบนะคะ ดูใบของกล้วย สูตรของมาดาม สูตรของมาดามก็ หลังจากที่กล้วยมันออกปลีมาพี่น้อง มันก็สิจ่อหน่วยออกมาเนาะค่ะเนาะ จ่อเมล็ดหน่วยออกมา บัดนี้หั่นมาดามก็สิมาตัดใบมัน ลิใบมันออกนะคะ ลิใบมันออกพี่น้อง ก็สิเก็บไว้ประมาณช่วงๆนี้พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบ หกหรือเจ็ดใบเด้อพี่น้อง อันที่อยู่ข้างล่างนี่ประมาณสองสามใบ ตัดออก ตัดออกอีหยังติพี่น้อง ตัดออกเพื่อว่ามันจะได้มาเลี้ยง เอาอาหารมาเลี้ยงไอ้กล้วยที่เพิ่งออกมาใหม่นี่พี่น้องค่ะ มันสิทำให้ลูกใหญ่ได้รับผลผลิตดีพี่น้องค่ะ เนี่ย สองสามใบที่อยู่ข้างล่างนี่ตัดออกเลยนะคะ ตัดออกเลยค่ะ เดี๋ยวมาดามจะตัดให้เบิ่งพี่น้องค่ะ โอเคพี่น้องคะมาดามก็ตัดออกแล้ว3ใบนะคะ3ใบ ก็มาดามก็ตัดออก3-4ใบแล้วค่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็ สิทำให้ต้นมันโปร่งโล่งใสเนาะพี่น้องโปร่งโล่งใสแล้วก็ อาหารก็สิได้มาเลี้ยงกล้วยตรงนี้เนาะค่ะเนาะก็สิทำให้กล้วยหวีใหญ่ หวีใหญ่ หน่วยใหญ่พร้อมพี่น้องคะ นี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ มาดามเอามาฝากเพื่อนๆนี่คือมาดามปลูกมาจั่งซี้ค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกล้วยไข่ บ่ว่าสิเป็นกล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม ที่มาดามปลูกมามาดามก็เฮ็ดสูตรนี่แหละพี่น้องคะต้องตัดใบมันออก สักเล็กน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่าอาหารมันจะได้มาเลี้ยงอันกล้วยตัวนี้ เนาะค่ะเนาะก็ คลิปนี้มาดามก็มาให้ความรู้เพื่อนๆเนาะค่ะ ก็ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักฮุ่งต้นนี้พี่น้อง พี่น้องคะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะบักฮุ่ง ก็ข้างล่างนี่ก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง ก็จะเริ่มทยอยสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มทยอยสุกแล้ว กระดกเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ก็มาดามก็ปลูกไว้ ข้างรั้วข้างสวนนี่แหละค่ะบักฮุ่งกระดกพี่น้องคะดก สูงเพียงเข่านี่พี่น้องเนี่ยสูงเพียงเข่ามาดามเนี่ย นี่แหละค่ะผลผลิตที่มาดามเอาใจใส่นะคะ เอาใจใส่ใส่ปุ๋ยพรวนดิน บักฮุ่งพันธุ์นี่หวานๆพี่น้องคะ บักฮุ่งพันธุ์นี่หวานๆพี่น้องคะ ก็อันนี้เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้สูงเพียงเข่าพี่น้องจ๋า โอ้ยโอเคพี่น้องคะก็ คลิปนี้ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าก็ จึงพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ